เปิดภาพแรกคลอด 3 พี่น้อง ลูกชมพู่ น็อต เปรียบเทียบกันชัดๆ น่ารักน่าเอ็นดู นึกว่าแฝดสาม ทำเอาโลกโซเชียลตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ กับการได้เห็นหน้าของน้องแอบิเกล หรือน้องเกล ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่ซุปตาลูกสามชมพู่ อารยา และคุณพ่อลูกสามน็อต วิศรุต ที่เพิ่งลืมตาดูโลกมาเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 65 เรียกว่าน่ารักน่าชังมากๆเลยล่ะค่ะ แก้มยุ้ยขาวจั๊วะ จมูกโด่งจิ้มลิ้มมาก ส่วนผสมที่ลงตัวของพ่อน็อตและแม่ชม แถมหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าแฝดพี่ยุชัดๆ หน้าเหมือนพี่ยุมากๆ และล่าสุดทางด้านเพจ Thunder and Storm Official ได้เผยภาพแรกคลอดของ3พี่น้อง พี่ชายฝาแฝด พี่สายฟ้า พี่พายุ และน้องสาวคนเล็ก น้องแอบิเกล ลูกๆของคุณแม่ชมพู่กับคุณพ่อน็อต เทียบให้ดูกันแบบชัดๆ เรียกได้ว่าน่ารักน่าเอ็นดูกันแบบสุดๆทุกคนเลยล่ะค่ะ เหมือนกันมากทั้ง3คนพี่น้องนึกว่าเป็นแฝด3กันเลยทีเดียว แถมทางเพจดังนั้นก็ยังได้เปรียบเทียบภาพระหว่างพี่พายุกับน้องแอบิเกลที่หลายคนนั้นบอกว่าเหมือนพี่ยุเอามากๆ ในโมเมนต์สุดน่ารักขณะที่ทั้งคู่นั้นกำลังนอนหลับฝันดีเหมือนกัน ก็ทำเอาหลายคนยืนยันเหมือนเดิมว่าทั้งดวงตาจมูกปากและแก้มยุ้ยน่ารักมาก เหมือนพี่ยุแฝดคนละรุ่น ใครคิดว่าเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ